สวัสดีค่ะ เที่ยวป่าเที่ยวเขากับชายเลวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเขาอกทะลุจังหวัดพัทลุงกันค่ะ เราจะเริ่มออกเดินทางจากหาดใหญ่ตั้งแต่ตี 5นะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะไม่เหงาเลยนะคะ เพราะว่าจะมีเพื่อน ร่วมเดินทางกันหลายคันมากเลยค่ะ การเดินทางก็ค่อนข้างจะราบรื่นดีนะคะ สองข้างทางเนี่ยก็จะมีน้องรุ้งมารอรับเราเลยนะคะ แล้วร่วมเดินทางกับเราไป สักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ จะเห็นว่าน้องรุ้งเนี่ยมีมาตลอดทางเลยนะคะ สงสัยอยากจะไปเที่ยวเขาอกทะลุด้วยอะค่ะ สำหรับการเดินทางในแต่ละทริปของเรานะคะ เราจะไปด้วยกันทั้ง 4 คนเลยค่ะ อยากจะทำกิจกรรมของครอบครัวให้มากที่สุดนะคะ ในทุกครั้งที่เรามีโอกาสนะคะ เราก็จะไปด้วยกันตลอดเลยค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะเนี่ย ดูสมาชิกกันหน่อยว่าเป็นไงบ้างตื่นกันแล้วนะคะ ตอนนี้ตื่นแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะคะ เขาอกทะลุจังหวัดพัทลุงค่ะ แต่ว่าเราต้องหาอะไรทานกันก่อนนะคะ ง่ายๆก็คือเราจะแวะหาเหนียวไก่ค่ะ ข้าวเหนียวไก่นะคะ มากินกันถึงพัทลุงเลยค่ะ กินเสร็จจะได้เดินทางกันต่อนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงที่ทางขึ้นของเขาอกทะลุแล้วค่ะ เดี๋ยวแวะพักเหนื่อยกันสักนิดนึงนะคะ พักเหนื่อยก็คือการแวะถ่ายรูปค่ะ แล้วก็เราก็ชมวิวรอบๆไปก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็หาทางขึ้นเลยค่ะ ว่าเราจะขึ้นกันทางไหนนะคะ ถ่ายรูปเสร็จเราก็จะขึ้นกันเลยค่ะ เดินดูรอบๆกันก่อนนะคะ และเนี่ยค่ะ เราก็หาทางขึ้นได้แล้วนะคะ เรามาเริ่มเดินทางกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือทางขึ้นนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทางขึ้นก็จะมีรูปปั้นช้างหลายเชือกมากเลยนะคะ จะมีบันไดเป็นทางขึ้นไปบนยอดเขาอกทะลุเลยนะคะ เราใช้เส้นทางนี้เราก็จะ มีทางแยกเป็น2ทางนะคะ ทางแยกทางหนึ่งเนี่ยจะแยกไปสำนักสงฆ์นะคะ แล้วก็อีกทางหนึ่งเนี่ยที่เราตั้งเป้าหมายไว้วันนี้ก็คือเราจะขึ้นไปที่เขาอกทะลุนะคะ ทางเดินก็จะเป็นบันไดขึ้นง่ายค่ะ ไม่เหนื่อยนะคะ สำหรับขั้นแรกค่ะไม่เหนื่อย แต่พอเดินไปสักพักก็เริ่มจะเห็นสีหน้าเลยนะคะว่า แม่เริ่มหอบค่ะ แม่เริ่มหอบแล้วค่ะ ทิ้งท้ายแล้วค่ะ ทุกคนทิ้งแม่แล้วนะคะ ตอนนี้ ในแต่ละขั้นของบันไดเนี่ยก็จะมีการระบุวันที่ไว้ ระบุ จำนวนขั้นที่เราเดินนะคะ เป็นระยะระยะ แล้วก็ ระบุลำดับขั้น ระบุผู้ที่ร่วมกันบริจาคเพื่อสร้างบันไดขึ้นไปยังเขาอกทะลุนี้นะคะ เดินไปก็ชมวิวกันไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ เด็กๆสนุกแม่ก็สนุกนะคะ ดูกันเลยค่ะ
ไม่ว่ามันล้นมา น่าจะล้นมาทับมาวะเนาะ ตัวมา พอนี่ตัวเลยนี่ลอยก็ทำมาปกติดี ถึงหินล้นมาทับงั้น
ในแต่ละจุดของ การเดินทางนะคะ ที่ระหว่างทางที่เราจะขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีจุดแวะพักให้ชมวิวกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับแม่จะเดินตามหลังนะคะ เพราะว่าคุณพ่อแล้วก็คุณลูกเนี่ยก็จะมีกำลังในการเดินกันเยอะค่ะ ชมวิวกันไปได้เรื่อยๆนะคะ
กันหนึ่งกันกี่290
สำหรับภูเขาอกทะลุเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองพัทลุงเลยนะคะ เขาอกทะลุนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะคะ มีความสูงประมาณ 250 เมตรเลยนะคะ ทางขึ้นก็จะมีบันไดสำหรับเดินปีนขึ้นไปนะคะ 1,066 ขั้นค่ะ ไปยังจุดที่ เป็นโพรงของ ภูเขานี้นะคะ ลักษณะพิเศษของภูเขาลูกนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นโพรงนะคะ ทะลุเพื่อชมวิวทิวทัศน์ของจังหวัดพัทลุงได้เลยนะคะ แวะพักกันเหนื่อยกันนะคะเนี่ย ระหว่างการเดินทางเนี่ยก็จะมีการแวะทานน้ำทานนมกันไปได้เรื่อยๆนะคะ คุณแม่เหนื่อยค่ะ <laughs> แต่เด็กๆกำลังดีมากค่ะ ที่เห็นนั่งพักนี่นะคะ ก็คือว่า รอแม่ค่ะ ทางเดินอีกยาวไกลค่ะ แต่ว่าเราก็ยังสนุกกันนะคะ เดินจนมีเพื่อนร่วมเดินทางเดินมาทันแล้วค่ะ เขาเดินกันเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าแม่ก็เดินเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ แต่ไม่รู้ทำไมว่าหอบค่ะ วิวสวยมากค่ะ มองดูไปโอ้โห สูงนะคะ เราขึ้นภูเขานะคะ ความสูงก็คือจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ด้านหลังเนี่ย เราก็จะมองเห็นไปเลยนะคะว่ามันมีความชันมากค่ะ ในแต่ละจุดพักเนี่ยก็จะมีไม้กวาดจะมี ที่โกยขยะวางไว้เป็นจุดเป็นจุดอะค่ะ ที่นี่ก็คงจะมีการทำความสะอาดนะคะ มีจิตอาสาคอยดูแลนะคะเพราะว่า
จริงอ่ะ
บนบันไดเนี่ยจะแทบจะไม่มีใบไม้ รบกวนการเดินเลยนะคะ ไม่ลื่น ไม่ทำให้เป็นอันตรายได้เลยนะคะ จะเห็นว่าผู้ร่วมเดินทาง ที่เดินมา หลังเรานะคะ ก็จะแซงเราไปกันหมดแล้วค่ะ เขาจะเดินขึ้นลงขึ้นลงกันวันละ 2-3 เที่ยวนะคะสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ถือเป็นการออกกำลังกายค่ะ เห็นวิวไกลๆแล้วนะคะ เห็นแล้วนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ โอเค เริ่มเห็นแล้วค่ะ เริ่มมีกำลังใจ เริ่มมีแรงแล้วค่ะ
อ๋อเขาคืนกันประจำไหมนะ
สวยงามมากจริงๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ สัมผัสบรรยากาศที่พวกเราไปดูกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณอกของภูเขาเลยค่ะ ที่มีลักษณะเป็นโพรงนะคะ ณ จุดนี้นะคะจะมีการนำพระพุทธรูป รูปจำลอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่
หลวงปู่ทวด
ชาวพัทลุงเลื่อมใสศรัทธานะคะ มา วางไว้เพื่อให้ คนที่เดินทางขึ้นมานะคะ ได้กราบสักการะบูชานะคะ
ที่เมตรนี้
ตรงนี้จะวางตรงจุดที่เป็นโพรงของภูเขาเลยนะคะ จะเห็นว่าเราถ่ายรูปเรามองไปข้างล่างเนี่ยวิวจะสวยมากนะคะ นี่คือโพรงค่ะ รัศมีประมาณ 10 เมตรนะคะ มองเห็นวิวไปข้างล่างนะคะ แต่มีการกั้นตาข่ายเพื่อความปลอดภัยนะคะ มาถึงจุดนี้นะคะ ก็ต้องพักเหนื่อยกันหน่อยค่ะ การพักเหนื่อยของเราก็คือการถ่ายรูปค่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เมื่อพักเหนื่อยแล้ว ตอนนี้นะคะก็คือว่ายังมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องขึ้นไปนะคะ แต่ว่าจะไม่มีทางให้ขึ้นโดยบันได ใช้การปีนขึ้นไปนะคะ จะมีเชือกแล้วก็จะมีจิตอาสาที่คอยช่วยดูแลนะคะ ภาพการ ขึ้นเนี่ยปีนขึ้นเนี่ยขอสงวนสิทธิ์นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะอันตรายนะคะ ถ้าเรามัวแต่ถ่ายรูปอยู่นะคะ มีแค่เชือกค่ะ safety ไม่ค่อยมีนะคะ เอาภาพวิวข้างบนมาฝากค่ะ 360 องศาค่ะ สวยมากๆ รับประกันความสวยค่ะ คุ้มค่ากับความเสี่ยงและก็ความเหนื่อยมากนะคะ ถ่ายรูปกันจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาลงแล้วค่ะ ตอนนี้ขาลงนี่เก็บรูปภาพขาลงมาฝากนิดนึงนะคะ แต่ว่าต้องอยู่ในลักษณะของความปลอดภัยค่ะ อาจจะได้รูปภาพไม่เยอะ แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆได้สัมผัสดูถึงว่าความมานะบากบั่นของพวกเรานะคะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูถึงบรรยากาศ ขาลง ว่ามัน สมบุกสมบันขนาดไหนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่นี่จะมีจิตอาสา ซึ่งเป็นคนที่คล้ายๆว่าเขาเกษียณอายุอะค่ะ 60 ขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาปีนเขา เพื่อไปชมวิว 360 องศานะคะ ขอเพลงหน่อยค่ะ ขอเพลงหน่อย
ไอ้ยาไม่บอก เก็บไปแค่ก็ได้
เอาบรรยากาศความสนุกสนานของทีม 60 plus มาฝากนะคะ ปั่นจักรยานมาเสร็จก็มาปีนเขากันต่อเลยค่ะ สนุกสนานกันมากค่ะ ชอบมากค่ะ มีความเป็นกันเอง ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักกันนะคะ ไม่ได้มาทีมเดียว ไม่ได้มาพร้อมกันค่ะ แต่มีการให้ความช่วยเหลือคอยแนะนำว่าเราจะต้องปีนยังไงนะคะ ปฏิบัติตัวยังไงในการปีนขึ้นไปให้ถึงจุด สูงสุดของเขาอกทะลุนะคะ ขาลงก็ไม่ทิ้งกันค่ะ คอยแนะนำคอยดูแลให้ตลอดเส้นทางเลยนะคะ ประทับใจมากๆเลยนะคะ สัญญาเลยนะคะว่าจะมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าขอเบอร์พี่เขาไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าเรามาอีกรอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหรือเอากาแฟมาเพื่อบริจาคไว้ณจุดที่เป็นอกทะลุตรงนี้นะคะ ที่เป็นโพรงเนี่ยค่ะ จะมีการนำขนมนำกาแฟนำนมนำน้ำต่างๆ มาตั้งไว้ในจุดตรงนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนที่มาออกกำลังกายหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ ได้ทานระหว่างที่นั่งพักเหนื่อยนะคะ สามารถทานได้ฟรีเลยค่ะ ตอนนี้ก็ลงจากยอดภูเขามาณจุดของอกภูเขานะคะ ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วค่ะ เด็กๆนั่งรออยู่ข้างล่างเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าขาลงนะคะ จะว่าเหนื่อยก็ไม่ได้เหนื่อยนะคะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของทางเดินที่ชันนะคะ ความชันของขาลงนะคะ อาจจะทำให้ปวดขาหน่อยนะคะ
เฮ้ย รอแม่บ้างดิ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสุขของครอบครัวและบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจะช่วยบำบัดความทุกข์ทั้งหลายได้นะคะ ลองมาสัมผัสดูกันนะคะ รับรองค่ะ ร่มรื่นค่ะ สองข้างทางนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะคะ เหนื่อยบ้างนิดหน่อยค่ะ เหนื่อยแป๊บหนึ่งก็หายนะคะ ดูนะคะ ทางลงค่อนข้างที่จะชัน แต่ไม่ได้เหนื่อยมากเท่ากับขาขึ้นนะคะ บางคนนะคะคิดว่าชีวิตขาขึ้นเนี่ยก็คือจะมีความสุขมาก ชีวิตขาลงไม่มีใครอยากได้นะคะจริงๆแล้วถ้าเรามองให้ดีนะคะ
อืม
ชีวิตขาลงเนี่ย ก็มันก็เป็นประสบการณ์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่สร้างความสุขระหว่างทางได้นะคะ จะเห็นยอดวิวนะคะ ตัวจุดตรงนั้นเป็นจุดที่เราผ่านมาแล้วนะคะ เราเคยขึ้นมาแล้วนะคะ
นี่วันนี้นี่
เดินไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่
ไม่เตียนกัน
ตอนนี้ก็คือว่าก็สัมผัสบรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ
ไม้เก้าเจ็ดลองเพลง
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้
ลองเพลงลองข้างเลย
เด็กๆเริ่มจะคงจะใกล้ถึงแล้วค่ะ ส่วนตอนนี้ก็นั่งรอแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มจะ
ลองเก้าไม่โต๊ะ
ต้องพักบ้างอะค่ะ
อืม
รอกันไปเรื่อยๆนะคะ มาด้วยกันก็ต้องรอกันค่ะ มาด้วยกันไปด้วยกันนะคะไม่ทิ้งกันค่ะ
อืม
เหลืออีก 30 ขั้นค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ลองมาเที่ยวได้เลยนะคะ รับรองค่ะที่นี่บรรยากาศสวยงาม มีความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมี คนเดินมาก ในช่วงเวลาที่เรามากันนะคะ
ว่างได้ไปถึงนะ
แต่ว่าจริงๆแล้ว จะมีคนที่เดินทางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ไงเดินใหม่ เดินยังไงเดินยังไง
เพราะว่าเขาเนี่ยจะ ต้องมาตอนเช้าหน่อยอะค่ะ เพราะว่าอากาศมันจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ การที่จะขึ้นไปสู่ยอดเขาเนี่ย ถ้าเรามาตอนเช้าๆจะเห็นเป็นหมอกนะคะ บรรยากาศมันจะสวยงามค่ะ ความสนใจในการเดินทางของแต่ละท่านนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับครอบครัวของเรานะคะ มองว่าเราสามารถเดินทางไปในทุกที่ที่เป็นธรรมชาติได้อย่างสดชื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรารอที่จะ ให้มีความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะพร้อมทั้งด้านพาหนะ พร้อมทั้งทางด้านคนที่จะร่วมเดินทาง หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ วันนั้นไม่มีค่ะ
ถ้าลูกเราหายเราทำไงอ่ะพี่
เมื่อกายเราพร้อมใจเราพร้อมนะคะ แล้วก็มีปัจจัยสักนิดหน่อยก็เริ่มเดินทางกันได้เลยนะคะ โชคดีค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ